เอาเกิดเหตุอะไรครับเป็นอะไรเนาะ ฮะ โอ้ เป็นยังไงอีกนอนนี่ ดึงหาง อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
เต็มอยู่เลยนะ
โอ้คุณพ่อ เพิ่งเดินมาจากเข้าห้องน้ำห้องท่าเกิดอะไรเนาะ ดึงหาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะสุดรอ
นี่เจ้างามดึงหางตัวเองเห็นไหมมองไปเห็นเต็มเลย
โอ้ อะไรอย่างนี้นี่ เสียหายแล้วนี่ ดูครับนี่ ขนหางหล่นเต็มพื้นเลย
หลายเส้นอยู่นะ
เอา ดึงบ่ไม่ใช่นอนทับบ่ หรือน่าจะดึงหรือเปล่า โอ้ให้ของดีอีกแล้ว เต็มพื้นเลย เก็บเก็บเก็บเร็ว เก็บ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  เอา โอ้ให้ของดีให้ของดี เอานี่ ไหนมาถ่ายสิคุณพ่อจะเก็บเอง ไหนโชว์ก่อนสิ โอ้ขนหางเผือกเอามาถือกล้องสิ มาตรงนี้มาตรงนี้ ว่าจะตัดช่วง เข้าพรรษาเอง เอา ให้ก็เอาตัวเนาะ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเก็บขนหาง เผือกนะครับขนหางดำนะครับ ของพลายงาม หล่นไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับไม่รู้ว่านอนทับหรือว่าถอน
งานเข้า
เองไม่รู้นะครับผม
งานเข้าแต่เช้าเลยวันนี้
โอ้เดี๋ยวเรามาดูกัน
เยอะเลยนะคะนี่เยอะเลย
นี่นับเลยนี่
ไม่ใช่จะ20 กว่าเส้นหรอ
เนี่ย ขวัญถุง ขนหางเผือกหล่นเองครับ ขลังมากเลยนะครับนี่ ถ้าหล่นเองอย่างนี้ เกิดจากธรรมชาติไม่ว่าจะถอนหรือว่า จะนอนทับหล่นเองนะครับเหมือนงากำจัดงากำจายนะครับผม แตกโดยการที่แทงดินหรือว่า
ตรงโน้นด้วยนะจุ่มเลย
เกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามนะครับถ้ามาเจออย่างนี้นี่ขลังมากเลยนะครับนี่ โอ้คิดออกแล้ว ต้องให้ FC บูชากันแล้วนี่เนาะของดีติดตัวครับ ขนหางเผือกนะครับนี่เห็นไหมนี่ โอ้โห เราก็ว่าจะตัดอยู่นะครับ แต่ว่าตัดช่วง เข้าพรรษานะครับ
แห่งานเสร็จก่อนนะคะ
เพราะว่าให้เขางอกใหม่นะครับแต่ว่านี่เขาให้ก่อนสงสัยอยากให้ FC มีของดีติดตัวครับโอ้โห เยอะเลยนะครับนี่ ดำขาวสลับกัน ถอยลูก
ไม่มีอะไรให้กินหรอกถอยไป
โอ้เยอะเลยนี่
ปกติตอนเช้าๆเขาจะได้กินข้าวนะคะ เลยหันมาหา
ใช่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 
<laughs> กินข้าวปั้น ไม่มีไม่มีไม่มีนี่ไม่มี นี่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรให้กินหรอก กินอ้อยไป
ตอนนั้นก็ให้อากาศ ชิ้นหนึ่ง
หล่นหมดข้างหนึ่งเลยนะเนี่ย
ตอนนั้นตัดจริงแล้วนี่ นอนทับบ่วะ ดีหมดแหละ ครับนี่
นี่ด้วย
สนใจก็ทักมาได้นะครับก็ให้บูชาอยู่ครับนี่ คุณพ่อก็ ไม่หวงนะครับของดี
ตรงโน้นอีก
เดินเฮือเดินหน้าไป
ตรงขาคุณพ่อนะขาเหยียบอยู่นะ
เดินมา ฮะ
ขาเหยียบอยู่ ตรงขาตัวเองนะมองขาตัวเองนะ นี่อีกเส้นหนึ่งนี่
ไหน อู้นี่
นี่ตรงนี้อีก
สามเส้นเลย
สงสัยน่าจะเป็นนอนทับนะคะนี่เพราะว่าเป็นมีรอยนอนตรงนี้
นอนทับ พลายงามไม่ถอนได้ง่ายหรอก นอนทับแหละดีกว่า นอน เอาแล้วก็
นับซิคุณพ่อได้กี่เส้น
หมดระบอ
น่าจะหมดแล้วนะคะ
มาลุ้นนะครับขนหางหล่นได้กี่เส้นนะครับผม ลุ้นกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37เส้นนะครับออกข้างกำเลยนะครับผม
ขนหางพลายงามหลุดนะคะ37เส้นนะคะ ได้แหวนหลายวงนะคะนี่
ไม่ต้องทำแหวนหรอกถ้า FC เขาจะบูชาก็เป็นขวัญถุง ขายเป็นเส้นไปเลย
ได้แหวนหลายวงอยู่
จองได้นะครับ เนาะ จะให้ FC บูชาของดี เรามีแล้ว มาข้างหลังหน่อยสิเนาะ ทีนี้หางไม่ค่อยดกนะครับ น่าจะออกฝั่งนี้บ้างนี่ดูออกฝั่งนี้เห็นไหม ต้องตัดแต่งใหม่ให้งอกใหม่ นอนทับแน่นอนเลย นี่ออกฝั่งนี้ครับ <laughs> ฝั่งที่
<laughs> ยิ่งน้อยๆอยู่ใช่ไหมยิ่งออกเยอะ
ได้ก็ได้ฝั่งนี้แหละนี่ ถ้าเข้าพรรษา ทำแหวน น่าจะหมดแล้วมั้ง
น่าจะหมดแล้วนะคะเพราะว่ามีอยู่ที่เดียวนะคะ
ก็สนใจก็สั่งจองได้นะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะให้บูชาเป็นเส้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าทำแหวนก็คง ได้น้อยนะครับ ถ้ามีท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับผมไม่เป็นไรนะครับ ขนหางก็ยังอยู่กับคุณพ่อนี่แหละครับผม ก็เป็นขวัญถุงนะครับนี่เป็นเส้นก็ใส่ในกระเป๋าตังค์นะครับ ดีครับเป็นดีนักเลครับ เป็นขนหางที่หล่นตามธรรมชาตินี่ขลังมากครับผม อ้าวหันมานี่หน่อยสิ หมุนมา เบนหลังหมุนมา หมุนหลังมาถอยมา หมุน หมุนมา เบนหลังมา เบนหลังถอย ถอยไป เอา เอ๊ะต้องให้เสียงดังนี่ เอา นี่เห็นไหมนี่หล่นแล้วนี่ให้โชคไหม จับ พอแตะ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 
อ้าว สำหรับวันนี้
ครับ
เราก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ
วัตถุมงคลนะครับของพลายงามหล่นเองครับขนหางครับผม
ค่ะ
สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับผมสอบถามได้เลยนะครับ เอาส่งเสียง3 ครั้งเร็วครับ เสียง อีก2 ครั้งเสียง อีกครั้งหนึ่งเสียง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเอาขนหางไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแต่งขันครูขึ้นเลยนะครับวันนี้สาธุสาธุสาธุ บ๊ายบาย